วันนี้ Power Buy จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเครื่องฟอกอากาศจาก VENZ ค่ะ จะน่าใช้ยังไงและจะรับมือกับ PM 2.5 ได้ดีขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ตัวเครื่องมาในดีไซน์ทันสมัยรูปทรงกลมดูลงตัว วัสดุคุณภาพดี สามารถเข้าได้กับการแต่งบ้านทุกสไตล์ และที่สำคัญขนาดกระทัดรัดไม่เปลืองพื้นที่ด้วยค่ะ หน้าจอ LCD แสดงผลชัดเจนใช้งานง่าย สามารถดูค่า PM 2.5 แบบ Real Time ปรับความแรงลม ตั้งเวลา และล็อกหน้าจอได้ รองรับการสั่งงานผ่าน Google Assistant และ Apple HomeKit ควบคุมการทำงานได้ง่ายทั้งผ่านรีโมทและตัวแอปพลิเคชันค่ะ Orbit Series มาพร้อมประสิทธิภาพสูงสุด สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ไมครอนได้มากถึง 99.99% และ PM 0.3 ไมครอนได้ถึง 99.97% ด้วยฟิลเตอร์ HEPA H13 คุณภาพสูงที่พื้นที่กรองอากาศตั้งแต่ 30 ถึง 50 ตารางเมตรค่ะ เครื่องฟอกอากาศ VENZ Orbit มาพร้อมเทคโนโลยี Negative Ion ที่ช่วยดักจับฝุ่นในอากาศ กำจัดเชื้อไวรัสกับแบคทีเรีย และยังช่วยกำจัดกลิ่นอับทำให้คุณสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ในทุกลมหายใจค่ะ เครื่องฟอกอากาศ VENZ Orbit ส่งลมบริสุทธิ์ได้ไกลถึง 3 เมตร เงียบสนิท ปรับส่ายได้ถึง 120 องศา และปรับก้มเงยได้ 30 องศา คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาค่ะ